ย้อนไปเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสาม ในพื้นที่บริเวณเทือกเขาค้อ มีคนกลุ่มหนึ่งซึ่งเรียกตัวเองว่าพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย ได้ก่อตั้งตัวเองขึ้นมาเพื่อปกครองในรูปแบบใหม่ โดยไม่ขึ้นกับฝ่ายใดทั้งสิ้น และต้องการจะกลืนกินอธิปไตยของชาติไทยที่ละน้อย ในพื้นที่บริเวณภูเขารอยต่อสามจังหวัด คือจังหวัดเพชรบูรณ์ พิษณุโลก และจังหวัดเลย เป็นที่อยู่อาศัยของชาวเขาเผ่าต่างๆโดยมากจะเป็นเผ่าม้ง กระจายกันตั้งหลักแหล่งบริเวณเทือกเขาค้อ เขาปู่ เขาย่า ภูทับเบิก ภูหินล่องกล้า ภูขี้เถ้า และเทือกเขาอื่นๆ ซึ่งชาวบ้านตั้งบ้านเรือนอยู่เป็นกลุ่ม มีหัวหน้าบ้านปกครองกันเอง เขาค้อมีลักษณะเป็นภูเขาสูงปกคลุมไปด้วยป่ารกทึบ พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย จึงปักหลักเลือกพื้นที่รอยต่อสามจังหวัดบริเวณนี้ ที่มีเนื้อที่ราว ห้าสิบ ตารางกิโลเมตร สถาปนาเป็นอาณาเขตของตน ในราวเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยแข็งแกร่งขึ้น และตั้งกองกำลังทหารหลักขึ้นมาแบ่งออกเป็นสามชุด ได้แก่ ชุดที่หนึ่ง พื้นที่ภูหินร่องกล้า ภูขี้เถ้า ภูทับเบิก ชุดที่สอง พื้นที่เขาค้อ และชุดที่สาม พื้นที่ภูขัด ภูเมี่ยง พร้อมทั้งโฆษณาชวนเชื่อและชี้นำให้ชาวไทยภูเขาเข้าร่วมอุดมการณ์ของตน วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยประกาศวันเสียงปืนแตกในพื้นที่เขาค้อ โดยนำกำลังเข้าตีหมู่บ้านเล่าลือ และเข้าตีฐานของอาสาสมัครชุดคุ้มครองหมู่บ้านห้วยทรายเหนือ สังหารเจ้าหน้าที่เสียชีวิตและบาดเจ็บ พร้อมทั้งยึดอาวุธยุทโธปกรณ์ไปได้ ต่อมากองทัพภาคที่สาม ได้จัดตั้งกองบัญชาการผสม สามเก้าสี่ ที่สนามบินอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ เริ่มปฏิบัติการทางทหารอย่างต่อเนื่อง โดยเปิดยุทธการขวาดล้างที่สำคัญรวม สิบสอง ครั้ง เช่น ยุทธการภูขี้เถ้า ยุทธการรามสูร ยุทธการผาเมืองเผด็จศึก ยุทธการผาเมืองเกลียงไกล และในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ถึงปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ได้เริ่มสร้างถนนแยกจากถนนพิษณุโลกหล่มสัก ตรงบริเวณกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อย บ้านแคมป์สน ไปยังบ้านเล่าลือ ซึ่งใช้เป็นเส้นทางไปถึงฐานที่มั่นของกลุ่มผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ ท่ามกลางความร้อนระอุของการรบในพื้นที่เขาค้อ วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพัน ห้าร้อยสิบเก้า ในหลวงรัชกาลที่เก้า พร้อมด้วยสมเด็จพระพันปีหลวง ได้เสด็จเยี่ยมค่ายสฤษดิ์เสนา อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก เพื่อทรงพระราชทานกำลังใจแก่ทหารของกองพันพิเศษและชุดปฏิบัติการ สามหนึ่งสอง ต่อมาในระหว่างที่ทรงพักผ่อนพระอิริยาบถ ณ เรือนรับรอง พลโทสมศักดิ์ปัญจมานนท์ แม่ทัพภาคที่สามได้เข้าเฝ้า และกราบบังคมเรื่องเครื่องบิน เอฟ ห้า เอ ตก ขณะปฏิบัติการในพื้นที่เขาค้อ ก่อนที่ทั้งสองพระองค์จะเสด็จมาถึงค่าย ทั้งสองพระองค์ทรงใช้แผนที่ส่วนพระองค์ และรับสั่งถามถึงสถานการณ์เพิ่มเติมในพื้นที่การรบด้วยความห่วงใย และทรงรับสั่งถึงเหตุการณ์ที่ต้องสูญเสียพันโทเจริญทองนิ่ม ผู้บังคับกองพันส่งทางอากาศ หลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านมา ในหลวงรัชกาลที่เก้า ก็ทรงมีพระราชดำริกับนายทหารที่เข้าเฝ้า เรื่องที่จะต้องปรับยุทธวิธีใหม่ในการทำงาน ทรงพระราชทานคำแนะนำการนำราษฎรเข้าไปตั้งรกรากทำมาหากินในพื้นที่เขาค้อให้มั่นคง สร้างความเจริญเข้าไปทั่วบริเวณ ความว่า พื้นที่เขาค้อได้มีการต่อสู้มานาน เจ้าหน้าที่และราษฎรได้เสียชีวิตมามาก น่าจะใช้เส้นทางที่ได้สร้างขึ้นในพื้นที่เขาค้อให้ใช้เป็นประโยชน์ต่อราษฎรทั่วไป นอกเหนือจากการใช้ในราชการทหาร และพื้นที่ตามแนวสองข้างทาง ควรใช้เป็นประโยชน์ให้เป็นที่ทำมาหากินของราษฎรที่ยากไร้ ไม่มีที่ทำกินเป็นของตนเอง จากนั้นกองทัพภาคที่สามได้ดำเนินงานตามแนวพระราชดำริ โดยจัดตั้งหมู่บ้านสองข้างเส้นทางยุทธศาสตร์สู่เขาค้อจำนวน สามสิบสอง หมู่บ้าน จัดสรรที่อยู่อาศัยและที่ทำกินแก่ราษฎรอาสาสมัคร และทหารกองหนุนที่ไม่มีที่ทำกินกว่า สองพันเก้าร้อย ครอบครัว พัฒนาแหล่งน้ำและส่งเสริมอาชีพให้แก่ราษฎร ภายใต้โครงการพัฒนาลุ่มน้ำเข็ก ส่งผลให้การต่อสู้ด้วยอาวุธในพื้นที่เขาค้อที่มีมายาวนานก็เป็นอันต้องยุติลงอย่างสิ้นเชิงในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า จะเห็นว่าในการดำเนินงานโครงการพระราชดำริในช่วงที่ประเทศกำลังเผชิญกับภัยคุกคามความมั่นคงภายในประเทศอย่างรุนแรงจากฝ่ายคอมมิวนิสต์ในพื้นที่ที่มีสถานการณ์รุนแรงนั้น พระองค์ทรงรับสั่งโดยมีใจความสำคัญว่า เป็นยุทธศาสตร์การพัฒนา เป็นการต่อสู้ที่ไม่ใช้อาวุธ เป็นการนำความสงบร่มเย็นเข้าไปดับความรุนแรงของการต่อสู้ด้วยอาวุธระหว่างคนไทยด้วยกันเอง ตรงนี้คือจุดเปลี่ยนของประเทศที่เรียกกันต่อมาว่ายุทธศาสตร์พระราชา ที่ทำให้สมรภูมิเขาค้อที่เคยร้อนระอุไปด้วยไฟสงคราม กลับสงบร่มเย็นด้วยน้ำพระทัยของในหลวงรัชกาลที่เก้า ที่สามารถทำให้คนกลุ่มหนึ่งที่เคยถือปืนพร้อมต่อสู้เพื่ออุดมการณ์ของตนเอง กลับยอมวางอาวุธวางปืนมาจับจอบเสียมปลูกผักเลี้ยงปลาทำไร่ทำนาเพื่ออุดมการณ์แห่งความสามัคคีบนผืนแผ่นดินไทย